กลุ่มการงานนะครับเป็นตัวแทนของระดับประถม นะครับจะมานำเสนอใช้เวลา สิบห้า นาทีนะครับโดยประมาณ นะครับจะให้ดูวิดีโอแล้วก็ผมก็จะพูดแทรกไปเรื่อยนะครับ
สวัสดีครับ รู้สึกว่าวันนี้บางคนน่าจะตื่นเต้นมีช่างภาพรูปหล่อ มาถ่ายวิดีโอให้เรา มีใครยังเหนื่อยอยู่ มีไหม
อันนี้ห้องปสี่ทับหนึ่งนะครับ
อ่าคงไม่มีนะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะเรียนนะ เดี๋ยวเราจะมีการก็จะเปิดเพลงให้พวกเราดูแล้วเราก็ทำท่าตาม โอเคนะครับพร้อมไหม พร้อมแล้วนักเรียนก็โดดยืนขึ้น หัวเราะได้
ช่วงนี้นะครับเราจะสร้างบรรยากาศการเรียนรู้นะครับ นะโดยการเปิดเพลงนะครับความจริงแล้วมันเป็นเพลงสมาธินะครับแต่เราไม่ให้เด็กหลับตาครับแต่เราให้เด็กทำท่า นะ
นะกระโดดกระโดดนะครับตามจินตนาการของเรา
อันนี้เป็นการถ่ายทำย้อนหลังนะครับจริงๆแล้วเราสอนเสร็จไปแล้วนะครับ
จากการที่นักเรียนได้ดูคลิปนี้ นักเรียนรู้สึกอย่างไร นักเรียนตอบมาได้ มีความสุขไหมตอนนี้ รู้สึกสบายใจ นักเรียนได้เห็นนะนักเรียนได้เห็นอะไรบ้างในจากวิดีโอที่ดู เราเห็นอะไร เห็นธรรมชาติที่สวยงาม เห็นผีเสื้อ เห็นเห็นอะไรนะเห็นกบใครเห็นอะไรอีก เห็นแม่ชีนักเรียนรู้สึกว่ามีความสุข อ่ามาสเตอร์จะเสริมนิดนึงสิ่งที่เราดูเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นคลิปวิดีโอที่มันเป็นการ์ตูนก็ตามแต่มาสเตอร์อยากให้เห็นว่าสิ่ง ทางศาสนาคริสต์เนี่ยเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยทรงสร้างสรรพสิ่ง นะทั้งโลกแล้วก็จักรวาลนี้นะครับธรรมชาติที่สวยงาม
อันนี้ก็สอดแทรกคุณค่าประวัติศาสตร์ลงไปนะครับ
และนักเรียนเห็นแล้วก็มีความสุขแต่เราเดี๋ยวมาสเตอร์จะเปิดคลิปอีกอันหนึ่งให้นักเรียนดูนะว่ามนุษย์เราเนี่ยเอาสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเนี่ย มาทำอะไรนะครับ
เราทุกคนสร้างขยะเป็นประจำทุกวันเนื่องจากขยะคือของเหลือทิ้งจากการใช้สอยในชีวิตประจำวัน
อันนี้สร้างความสนใจนะครับ interest นะครับ
ทั้งการอุปโภคและบริโภค แล้วขยะที่เราสร้างขึ้นไปไหน งั้นเราไปหาคำตอบกันในตอนของขยะอย่าล้นโลกค่ะ
นะมาสเตอร์เปิดจากคลิปแรกที่พวกเราทำท่าทางให้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม จากสิ่งที่มาสเตอร์ให้ดูจากที่นี้ นะครับต่างกันไหมครับ อ่า พระเจ้าเนี่ยทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาและให้มนุษย์ดูแลนะครับแต่มนุษย์เนี่ยก็นำสิ่งที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์มันก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับทุกสินค้าที่เป็นอุปโภคและบริโภคแต่พอที่ เราไม่ใช้แล้วเราจะทำยังไง ส่วนใหญ่เราก็มาทิ้งเป็นขยะทันทีใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เรารู้สึกยังไงครับ อ่าดีมากครับเพื่อนๆปรบมือหน่อยครับ ทีนี้ เราได้เห็น จากสิ่งที่นักเรียนตอบมาทีนี้นะครับมาสเตอร์จะให้นักเรียนเนี่ยนะที่นักเรียนบอกว่ามีสิ่งของอะไรมากมายเดี๋ยวมาสเตอร์จะมีคำถามนะครับ คำถามนะครับจะอยู่ที่
ช่วงนี้นะครับเป็นการตั้งคำถาม PBL นะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดในการเรียนนะครับ
คำถามพร้อมๆกันครับ อ่าโอเคครับ นะ
อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับของกระบวนการ PBL นะครับ
เดี๋ยวมาสเตอร์ให้นักเรียนเนี่ยเข้าปรึกษากันก่อนนะครับพร้อมไหมครับอ่าเดี๋ยวนักเรียนลองแต่ละคนนะแต่ละคนก็ลองคิดว่าภายในกลุ่มเนี่ยเราจะสามารถผลิตอะไรได้บ้าง นะโดยที่แต่ละคนจะผลิตเป็นคนละหนึ่งชิ้นนะ นะครับเราปรึกษาซิแล้วเราจะหาแหล่งข้อมูลจากที่ไหนได้บ้าง
ถ้า RPP จะอยู่ในขั้น C นะครับ ช่วงนี้ของ PBL ก็จะอยู่ในขั้นที่สองนะครับทำความเข้าใจกับปัญหานะครับ นะแล้วก็ นำเสนอผลการ ค้นคว้านะครับว่าจะทำอย่างไรเด็กก็จะคุยกันนะครับในขั้นตอนที่สองกับสามนี้เด็กก็จะเข้ากลุ่มนะครับ
อ่าเอาพูดให้แน่หน่อย อ่ามีอะไรครับ อ่าไปทำอะไรนะ อ๋อจะไปหาข้อมูลนะครับมีพวกเราใครอยากไปบ้างยกมือซิ อาจจะไปดีไหม อ่าถ้าดีมาสเตอร์ก็จะอนุญาตโอเคป่ะครับ อ่านักเรียนเดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มออกไปตั้งแถว
อันนี้คือขั้นตอนที่สี่นะครับดำเนินการค้นคว้านะครับ
คือไหม
ซึ่ง
ช้า
จริงๆแล้วเวลาสอนจริงๆแล้วเราไม่มีโอกาสแบบนี้นะครับ เด็กจะต้องไปหาข้อมูลจากที่บ้านนะครับ เพราะว่าในคาบเนี่ยบางทีติด
เวลานั้นนักเรียนชอบแบบไหนนักเรียนก็
ห้องคอมพิวเตอร์จะติดสอนอยู่นะครับ เราไม่สามารถไปใช้ได้ทุกคาบนะครับ
ลองไว้นะครับ
ในบางครั้งก็เคยให้เด็กเอาแท็บเล็ตหรืออะไรแบบนี้มาใช้เหมือนกันนะครับ แต่ติดปัญหาว่าที่ห้องชั้นสาม ไวไฟ ไม่ดีเลยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ มีปัญหา
อย่างอย่างที่นี้เราเปิดไว้หน่อย อันนี้น้องปสามทำมาเยอะเลย ไอหมูเนี่ย เนี่ยดูเอาจะชอบแบบไหนเธอก็เลือกเอา เราสนใจแล้วเราต้องทำได้ด้วยนะไม่ใช่สนใจแล้วทำไม่ได้นะครับ พวกเราได้ไป
อันนี้ก็กลับมาที่ห้องแล้วนะครับ
ห้องคอมพิวเตอร์แล้วนะเดี๋ยวมาสเตอร์จะให้พวกเราเนี่ย คุยกันในกลุ่มว่าแต่ละคนเนี่ยนะได้เปิดอินเทอร์เน็ตดูแล้วเนี่ยนักเรียนจะผลิตอะไรนะได้ลองคุยกันก่อนเดี๋ยวมาสเตอร์จะให้นักเรียนเนี่ยมาสเตอร์จะถามว่าเธอจะผลิตอะไรแล้วก็เตรียมตัวอย่างไรสำหรับสัปดาห์หน้าอาเชิญครับมาสเตอร์ให้เวลาสักพักหนึ่ง
ช่วงนี้จะอยู่ในขั้นตอนที่ห้าและหกนะครับ นักเรียนเขาก็จะคุยกันนะครับ ตามเนื้อหาของแต่ละวิชานะครับ แต่งานประดิษฐ์เด็กเขาก็คิดไปเปิดเน็ตแล้วเขาจะชอบอะไรเขาก็คิดไว้ก่อน บางคนก็จดวิธีการทำมาบ้างแล้วนะครับ และเดี๋ยวขั้นตอนที่หกเด็กเขาจะสรุปว่าเขาอยากจะทำอะไรนะครับ ในการเอาสิ่งของที่เหลือใช้มาประดิษฐ์นะครับ
โยกอ่าหัวหน้าหัวหน้าอยากจะทำอะไร อ่าแจกลายดอกไม้จากอะไรครับ อ่าขวดน้ำดีมากอันนี้ทำอะไรครับ หมีใช้อุปกรณ์อะไรครับ ใช้กล่องนมโอเคมันจะดูผลงานอนุทำอะไรครับ อะไรนะ อ่าทำจากอะไรครับ กล่องนมอ่ากายสิ อ่าใช้อะไรทำกล่องนมนะครับ เอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า แล้ววันนี้เราคงไม่พร้อมนะครับสัปดาห์หน้าเราจะมา
งานประดิษฐ์นะครับหรือวิชางานบ้านนะครับจะมีสัปดาห์ละคาบเท่านั้นนะครับต่อห้อง
ให้เตรียมตัวอุปกรณ์อะไรมาให้พร้อมนะครับ ครูก็ต้องชื่นชมมาก
เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปถ่ายทำต่ออีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ
ว่าเขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ
เราจะใช้เวลาสอนประมาณสามสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์นะครับ
คนเนี่ย ที่ถ้าเปิดเน็ตแล้วเนี่ยเครื่องอาจจะ ใช้ไม่ได้นักเรียนก็ไปค้นคว้าที่บ้านได้ไหมครับ ได้นะโอเคมีใครถามอะไรมีไหม อ่าถ้าไม่มีหัวหน้าออกเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำงานประดิษฐ์ในสัปดาห์นี้
อันนี้จบไปหนึ่งคาบนะครับ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ
นักเรียนพร้อมเอาสิ่งของมาพร้อมที่จะประดิษฐ์ไหมครับ
อันนี้ขึ้นสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับ
แต่ก่อนที่ช่วงที่จะประดิษฐ์เนี่ย
เราก็ตัดต่อบางช่วงออกไปนะครับ
ก็ นักเรียนจะต้องปฏิบัติสามข้อนะครับหนึ่งก็คือเรื่องการใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆโดยเฉพาะของมีคมนะครับอาจจะทั้งของแหลมด้วยก็อาจจะเป็นอันตรายนะครับสองก็คือ เรื่องความสะอาดนะเวลาที่นักเรียนทำเสร็จหรือช่วงที่กำลังทำอยู่นักเรียนให้รักษาความสะอาดด้วย เรื่องสุดท้ายก็คือ นักเรียนไม่ควรส่งเสียงดังนะในการทำงานจนเกินไป ได้ไหมครับ อ่าถ้าได้นักเรียนลงมือปฏิบัติเลยครับ
ช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่หกนะครับหลังจากที่สรุปแล้วเขาก็จะลงมือเอาสิ่งของที่เขาเตรียมมามาทำนะครับแต่นักเรียนบางคนเนี่ยเขาจะเตรียมมาจากบ้านแล้วทำมาจากบ้านบ้างแล้วนะครับ
อ่าบางคนก็ทำมาจากบ้านบ้างแล้วนะครับก็มาต่อยอดทำให้เสร็จนะครับ
อ่าอันนี้บางคนทำมาจากบ้านแล้วนะครับ
ใครที่ไม่ได้เอาของมานะครับช่วยเพื่อนได้นะครับแล้วไปทำที่บ้านด้วยนะ สองครั้ง สามครั้ง วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้สัปดาห์ที่สามนะครับ
วันนี้เราบอกก่อนว่าวันนี้พวกเราพร้อมจะนำเสนอไหม อ่าพร้อม
อันนี้คือขั้นตอนที่เจ็ดแล้วนะครับเด็กจะต้องมานำเสนอผลงานนะครับ
แต่แต่ส่วนใหญ่วันนี้น่าจะเสร็จแล้วกลุ่มไหนพร้อมที่จะออกมานำเสนอนะครับ อ่ากลุ่มโน้นนะครับอ่าโอเค ขอเชิญออกมาเลยครับ อ่าโอเคครับ อ่าแล้วเรียนแบบมาจากไหนครับ อ่าโอเคครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
เด็กเขาจะตั้งชื่อผลงานของเขาแต่ละคนนะครับ
โอเคครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ใช่
ค่ะไข่เจียวเปลือกเอสตาโร่ค่ะ เอามาจากไข่แล้วก็ผ้าที่เหลือใช้แล้วก็มีกระดูก
อันนี้คือไข่อะไรครับ
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่ไหมครับ เนื้อมันหายไปแล้วใช่ไหมครับเหลือดีแล้วโอเค
โอ้ย
โอเคครับปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยครับ ออกมานำเสนอได้ดีนะครับคราวนี้ก่อนที่ จะจบเนื้อหานี้มาสเตอร์จะมีคำถามอยู่สามข้อ
ช่วงนี้เป็น
เป็นคนจะตอบ
อาร์ ซี เอ นะครับการไตร่ตรองนะครับ
ไม่รู้ว่ามาสเตอร์ไม่มั่นใจว่านักเรียนจะตอบได้ไหม นะ นะครับ มาสเตอร์จะถามว่าข้อหนึ่ง ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีนะ นักเรียน ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเนื้อหานี้ใครจะตอบครับ อ่าอ่า
การนำสิ่งของเหลือใช้มา
อ่าดีมากครับนักเรียนปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าใครจะตอบอีกอ่า โอเคครับ
ได้เรียนรู้วิธีการทำงาน
อ่าโอเคครับปรบมือให้หน่อย โอเคครับโอเคอ่าข้อสองทำไมเราต้องเรียนรู้ ว่าการเอาสิ่งของที่เหลือใช้เนี่ยมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของใครจะตอบครับ อ่าเชิญเลยครับ อ่าดีมากปรบมือให้เพื่อน ต่อไปเป็นข้อสาม นะ จากเนื้อหาที่เรียนเนี่ย นะครับนักเรียนสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรได้บ้างใครจะตอบครับอ่ะได้
ถ้าเราประดิษฐ์ได้ดีสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
โอเคครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ่ะ ตอนนี้ทีนี้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยตอบคำถามมาสเตอร์ทั้งสามข้อได้ดีมากเลยนะ มาสเตอร์ขอชื่นชมนะทุกคนที่ตอบนะครับ นะตอนนี้ วันนี้เราจบเนื้อหาแล้วนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะขึ้นหน่วยใหม่นะครับนะคราวหน้าเราจะไม่ได้เอาประดิษฐ์แบบนี้แล้วนะครับแต่ใครที่ทำงานไม่เสร็จเนี่ยนักเรียนก็ไปทำให้เสร็จแล้วก็มาส่งนะพร้อมใบงานที่มาสเตอร์แจกไปด้วยนะครับมีใครสงสัยไหมครับ มีไหม อ่าไม่มีนะครับนะ อ่าหัวหน้าตอบครับ
นักเรียนเตรียม ทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือครับ สิบห้านาทีครับ
โอเค เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ ก็ไม่ มีอะไรนะครับก็เดียวคือช่วงแรกอาจารย์สังเกตดูว่า
ครับ
อืม
อาจารย์ชื่อว่าคำถามใช่ไหมครับประมาณสี่ห้าบรรทัดเนี่ยคำถามที่ให้เด็กค้นหาคำตอบโดยหลักการจริงๆแล้ว
ผมนึกว่า เฮ้ย
PBL มันต้องเริ่มด้วยสถานการณ์ที่เป็นปัญหา
แต่คลิปให้กดอัดตรงนี้เหรอ
นะครับแต่ตอนนี้บางคือบางครั้งอ่ะคำถามที่ผมมองปุ๊บเนี่ยอาจารย์สามารถเขียนเป็นสถานการณ์ที่เป็นปัญหาได้
อัดเอาไว้ เปลืองอันนี้
นะครับอาจารย์อัพขึ้นอีกนิดนึงว่าให้อ่านแล้วโอ้มันใช่ปัญหาจริงๆนะหมายถึงว่าเนี่ยเด็กชายสมลพัฒน์เนี่ย ทาน บริโภคสินค้าเยอะแยะนะน้ำเปล่าขวดโค้กกองนมอะไรต่างๆเนี่ย
อันนี้เบรกใช่ไหม
นะ แล้วก็กองท่วมบ้านเลยนะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี
อันนี้น่าจะเบรกแล้วเนี่ย
อ่าถ้าคิดว่าเป็นปัญหาพยายามเขียนให้เป็นปัญหานะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าไม่ใช่ว่าเออแล้วแล้วกระบวนการหาคำตอบก็จะ follow up ตามที่อาจารย์ทำนั่นแหละ นะครับก็ก็โอเคค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแค่นี้
ขอบคุณครับ
ครับผมก็ ก็ต่อเนื่องนะครับก็คือจริงๆแล้วก็เห็นด้วยกับอาจารย์สกลพัฒน์นะครับเพราะว่า
เห็นมากของคนใหม่ครับ
ในแผนนี้จะเขียนตรง
เห็นมากของคนใหม่
หัวข้อความสนใจว่า ลด ขยะที่เหลือใช้ทำนองแบบนี้นะครับผมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับจริงๆแล้วอาจารย์ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับพอดีผมลืมชมจริงๆอาจารย์ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วแต่ว่าผม
นู่นนู่น นู่น ของคนใหม่อยู่นู่น
คือมีประเด็นนิดเดียวนะครับ
ไม่ใช่
ตรง
รองผู้อำนวยการ
วัตถุประสงค์นะครับข้อที่สามอาจารย์เขียนว่า นักเรียนสามารถเห็นคุณค่าถึงความประหยัดในการใช้สิ่งของต่างๆจริงแล้ว คือ ในแผนเนี่ย
นั่งแบบเป๊ะเลยนั่งฟังนั่งอัด
เรายังมองไม่เห็นการประหยัดแต่จริงๆ
จริงๆแล้วอยู่
อยู่ยากการ
อ่า
ในช่วงอาร์
แบบเป็นครู
ซี เอครับจริงๆเด็กๆเขาตอบมาครับ
อาร์ ซี เอใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อครับผม
แต่นี้มันถูกตัดต่อออกไปครับ
อ๋อตัดต่ออ๋อโอเคครับผมผมก็เลยกำลังจะแนะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดจะให้เห็นเนื้อเนื้อเลยว่ามันมันประสบผลสำเร็จคืออาจารย์ปรับคำพูดนิดเดียวตรงที่บอกว่าเห็นคุณค่าของการนำขยะเหลือใช้มาใช้ประโยชน์อันนี้คือได้แบบเห็นเป๊ะๆอยู่แล้วต้องได้อยู่แล้วนะครับอันนี้มันจะชัดเจนเลยทีนี้ที่เหลือไม่มีคอมเมนต์แต่ว่าขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือว่าตรงขั้นสุดท้ายเนื่องจากว่า
ครับ
ยังไม่ได้คอมเมนต์ใครเลยแต่คอมเมนต์อาจารย์ดีกว่า <laughs> คือว่าขั้นสุดท้ายคือหัวใจของ PBL คือเราต้องการให้เด็กได้ทั้งความรู้และกระบวนการถ้าเกิดอาจารย์เพิ่มเติมอีกนิดนึงตรงขั้นที่เจ็ด ให้เด็กเขาได้สะท้อนว่าเขาได้เขาได้ความรู้มาได้ยังไง นะครับได้จากกระบวนการกลุ่มหรือได้จากการศึกษาค้นคว้าอะไรยังไงก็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 จะทำให้เขาเห็นแนวแนวแนวทางในการหาความรู้ของเขาซึ่ง
ครับจริงๆแล้วมันมีใบงานสำรองอีกใบหนึ่งนะครับ ที่เด็กเขาจะต้องเขียนนะครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
โอ้อาจารย์เยี่ยมมากเลยครับอาจารย์ถ้าเกิดอาจารย์มีครบแล้วก็เยี่ยมเลยครับครับผม
ค่ะขอชื่นชมคุณครูนะคะทำ process ต่างๆได้ดีมากเอ่อไม่มีคอมเมนต์อะไรเพราะว่าท่านอาจารย์สองท่านคอมเมนต์ไปแล้วแต่ขอฝากนิดนึงพอดีเมื่อกี้เห็นตอนที่นักศึกษาเอ่อนักเรียนกำลังนำเสนอผลงานนะคะ
ครับ
ถามว่าเอาไอเดียมาจากไหนนักเรียนตอบว่าก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตซึ่งมัน สองด้านเนาะอันนึงก็เออเราจริงๆเราน่าจะมีการปลูกฝังนิดนึงว่าคุณไปเด็กเด็กไปหาไอเดียได้จากทางอินเทอร์เน็ตแต่พยายามอย่าคัดลอกหรืออะไรตรงนี้ตรงตรงเนี้ยค่ะฝากเอาไว้ถ้าคือถ้าฝากไว้ตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นมาก็จะได้ไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบพระคุณมาสเตอร์กำพลพนุบลอุดมนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วครับคุณครูครับกลุ่ม
ครับกราบสวัสดีนะครับคุณพ่อวัชรินทร์นะครับและคณาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมาในตัวแทนในนามของตัวแทนของกลุ่มสุขศึกษาพละศึกษานะฮะ แต่วิชาที่จะมา present คือวิชาสุขศึกษานะครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับผมจะเห็นภาพรวมของการเรียนนะครับคือหนึ่งเทอมนะครับเราเรียนอะไรกันบ้างเพราะว่าในแผนเนี่ยบางครั้งเราเขียนไปแค่ครั้งสองครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งสองครั้งบางทีมันสรุปไม่ได้นะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดมันเป็นยังไงเพราะนั้นผมจะสรุปเนื้อหาทั้งหมดในหนึ่งเทอมก่อนนะครับ ครับนี่คือหนึ่งเทอมคือจำนวนประมาณยี่สิบคาบนะครับตามที่เราทำแผนกันนะครับก็คือเรื่องที่ผมสอนเนี่ยก็คือสุขศึกษาป หก ซึ่งเทอมสองเนี่ยเราจะเรียนกันอยู่สองเรื่องคือเรื่องภัยธรรมชาติกับเรื่อง ยาเสพติดนะครับก็คือสารเสพติดนะฮะผมก็จะ list ออกมาก่อนเลยว่าสิบคาบแรกคือครึ่งเทอมแรกเนี่ยเราจะเรียนเรื่องภัยธรรมชาติอย่างเดียวและครึ่งเทอมหลังเราจะเรียนเรื่องสารเสพติด ซึ่งในครึ่งเทอมแรกเนี่ยสิบคาบเนี่ยเราจะแบ่งออกมาเลยครับคาบแรกเป็นการตั้งประเด็น นะครับเป็นการเกริ่นนำให้เด็ก ทดสอบความรู้เด็กว่าเด็กมีความรู้แค่ไหนนะครับอาจจะใช้แค่การพูดจานะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเอกสารเลยก็ได้นะคือเป็นการทดสอบคร่าวๆก่อนว่าเด็กรู้เรื่องแค่ไหนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือการตั้งประเด็นขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องภัยธรรมชาติซึ่งผมจะอิงจากหนังสือเรียนนะครับเอาหนังสือเรียนของเราเป็นหลักว่าประเด็นเขาพูดถึงเรื่องประเด็นอะไรบ้างนะครับและสุดท้ายเป็นการแบ่งกลุ่ม ในการแบ่งกลุ่มเนี่ยผมอาจจะแบ่งแค่หกกลุ่มสาเหตุที่ผมแบ่งหกกลุ่มเพราะว่าหนึ่งเทอมเนี่ย นะครับเวลาเรียนเรามีจำกัดถ้าแบ่งกลุ่มมากเกินไปเช่นเก้ากลุ่มสิบกลุ่มเนี่ย นะครับเวลาที่ present จริงๆเวลามันจะไม่พอนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่ากระบวนการ PBL เนี่ยมันใช้เวลาเยอะ มันไม่ใช้เวลาน้อยเลยครับกว่าที่เด็กจะเรียนรู้เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรารีบๆอัดเนี่ยเด็กจะไม่ได้อะไรเลยครับเพราะฉะนั้นผมต้องตั้งเป็นหกกลุ่มและวงเล็บว่าตามใจชอบเพราะอะไรเพราะในกระบวนการปกติเนี่ยเราจะใช้เอาเด็กเก่งรวมกับเด็กไม่เก่ง ใช่ไหมฮะแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ พอมารวมกันเนี่ยคนหนึ่งทำคนหนึ่งไม่ทำ เพราะเขาไม่ได้สนิทกัน บางทีเราเอาความเป็นผู้ใหญ่มากเกินไปหรือเปล่าเอาเป็นความเป็นวิชาการมากเกินไปหรือเปล่าแต่เขาคือเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเขาอยากอยู่กับเพื่อนที่เขาสนิท เพื่อนที่เขาไม่สนิทเขาไม่อยากอยู่ด้วยเราต้องเข้าใจเขาตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงใช้วิธีการที่ว่าคุณเลือกกลุ่มตามใจชอบ แต่ ข้อแม้มันมีอยู่ว่าจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งแน่นอนที่ไม่มีใครเอาเข้าพวก ไอ้กลุ่มนี้กลุ่มปัญหา ซึ่งกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่ครูจะต้อง ดูแลเป็นพิเศษ take care เป็นพิเศษ ไอ้กลุ่มอื่นเราไม่ต้องไป take care เขามากครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ที่มันจับรวมกันได้เนี่ยพวกนี้จะมีความสามารถในระดับหนึ่งแล้วในการเข้าสังคมนะครับแต่จะมีกลุ่มหนึ่งที่จะมีปัญหาตลอดทุกๆห้องนะครับส่วนใหญ่เจอปัญหานี้นะครับหลังจากนั้นก็ ผมจะแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อหาเราจะมีอยู่ทั้งหมดหกเรื่อง ผมจะใช้วิธีการจับฉลาก เพื่อความยุติธรรมเราจะสอนเด็กเรื่องความยุติธรรมเลยไม่มีใครมาก่อนได้ก่อนทุกคนต้องจับฉลากหมดนะครับแต่ผมจะใช้วิธี lady first คือคุณเลือกตัวแทนกลุ่มมาหนึ่งคนนะครับเลือกหัวหน้ากลุ่มมาคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงผมไม่สนแต่เมื่อคุณขึ้นมาจับฉลากผมจะให้ผู้หญิงจับก่อน เพราะเรากำลังสอนเด็กเรื่องอะไรครับให้เกียรติผู้หญิงนะครับหลังจากที่จับฉลากแล้วเนี่ยทุกคนแต่ละกลุ่มจะมีของตัวเองว่าทำเรื่องอะไร นะครับหลังจากนั้นให้คุณไปปรึกษากันในกลุ่มเองใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่มใครจะเป็นรองหัวหน้ากลุ่มหรืออย่างไรหรือคุณจะแบ่งงานใครจะเป็นคนทำ powerpoint หรืออะไรแล้วแต่คุณไปแบ่งงานกันเองนะครับผมไม่รับรู้ แต่หลังจากนั้นสิ่งที่ผมรับรู้คือคุณต้องไปเคลียร์กันเรียบร้อยว่าใครทำอะไรแล้วมานำรายงานผม นะครับหรือว่าใครไม่ช่วยมารายงานผมวิธีการผมคือคุณไม่ทำงานกลุ่มคุณทำเดี่ยว คุณมีช้อยเลือกแค่ว่าคุณจะทำร่วมกับเขาหรือคุณจะทำคนเดียวซึ่งผมเชื่อว่าเด็กส่วนใหญ่อยากทำร่วมกับคนอื่นนะครับมันเป็นการบังคับไกลๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราให้เด็กสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเด็กแต่ละกลุ่ม present เสร็จแล้วเนี่ยนะครับทั้งใช้เวลาทั้งหมดในเรื่องแรกผมใช้เวลาทั้งหมดประมาณ เจ็ดคาบนะครับสามคาบสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะจบเรื่องเนี่ยจะเป็น ผมสรุปร่วมกับเด็กอีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าบางครั้งเด็กสรุปเนี่ยถ้าเราไปเบรกเด็กเขาตอนนั้นเนี่ยเขาจะไม่กล้าพูดต่อละผมจะให้เขาเปิดโอกาสเต็มที่เสรีเต็มที่เลยคุณจะคิด create วิธีการ present ยังไงเรื่องของคุณเดี๋ยวผมจะเปิดเปิดคลิปให้ดูทีหลังนะครับว่าเด็กเขา create กันยังไง เพียงแต่ว่าผมจะไม่บังคับเลยว่าคุณจะต้องอย่าง step หนึ่งนี้นะ step สองอย่างนี้นะคุณจะจัดรูปแบบไหนเรื่องของคุณเต็มที่เราไม่บอกถูกไม่บอกผิดแต่เรามาจะสรุปตอนท้ายสามคาบสุดท้ายนั่นแหละที่เราจะมารวมกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างครูกับนักเรียนเรียนรู้ไปด้วยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าอะไรถูกอะไรผิดนะครับ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับเรื่องสารเสพติดนะครับที่ผมไม่รู้สองอย่างเพราะว่าในคลิปของผมเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายทำทั้งหมดไว้ในทุกขั้นตอนเพราะบางส่วนเนี่ยจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติบางเรื่องเป็นเรื่องบางส่วนเป็นเรื่องของสารเสพติดนะครับ ผมจะพูดถึงภัยธรรมชาติก่อนนะครับ ในส่วนของภัยธรรมชาตินะครับอันดับแรกนะครับตัวอย่างแผนนะครับอันนี้คาบหนึ่งนะครับ คาบเรื่องอันนี้เป็นคาบที่สองนะครับซึ่งเด็กจะเริ่ม present แล้วเรื่องภาวะโลกร้อนแต่ช่วงแรกสร้างบรรยากาศอะไรเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะฮะก็คือให้เด็กเขาเรียนรู้ก็คือเราสนทนาเรื่องทั่วไปพยายามเอาเรื่องที่ใกล้ตัวกับเด็กอย่าเอาเรื่องที่มันวิลิศมาหราอะไรเกินตัวเด็กเด็กเขาไม่สนใจครับเอาเรื่องที่ว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาครับเขาจะสนใจมากกว่านะครับ หลังจากนั้นก็คือการสร้างความสนใจ การสร้างความสนใจเนี่ยเท่าที่ผมจับประเด็นได้นะครับการใช้วิดีโอหรือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยเด็กจะสนใจมากกว่าเป็นภาพนิ่งหรือว่าเป็นปากเปล่า เพราะถ้าเป็นปากเปล่าบางทีเด็กจินตนาการไม่ออกเลย ว่าเราพูดถึงคืออะไรเพราะเด็กไม่เคยเห็นภาพมาก่อนนะครับ แล้วก็ความจำเป็นอันนี้สำคัญฮะคือให้เด็กเขารู้ว่าเขาจำเป็นต้องเรียนรู้เพราะอะไร ไม่ใช่ว่าเอ้ยเรียนเพื่อเอาคะแนนว่ะไม่เป็นไรนี่ตกตกเดี๋ยวเขาก็ถีบให้เราผ่านขึ้นชั้นต่อไป ไม่ต้องเรียนก็ได้เดี๋ยวก็ผ่านเพราะหลักสูตรไม่มีมีให้ตกอยู่แล้วไม่มีซ้ำชั้น ถ้าเด็กคิดอย่างนี้ครับรับรองเด็กไม่เรียนครับ แต่ถ้าเราพยายามกระตุ้นให้เด็กรู้สึกว่าเออการเรียนนะนำไปใช้ได้จริงนะ เขาจะรู้สึกอยากเรียนนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ้าเวลาพอนะครับผมจะพูดถึงวิชาสุขศึกษาอีกนิดนึงซึ่งมันเกี่ยวกับการม้วนหน้าม้วนหลังเนี่ยแล้วเด็กมันทำไม่ได้เนี่ยเราจะทำไงให้เด็กทำได้นะ นะครับ หลังจากนั้นก็คืออ่าก็นะฮะสามขั้นตอนไปแล้วคราวนี้เราถึงขั้นตอนที่ตามระบบของ PBL นะครับก็ C จัด X บวกกับอ่า RPP PBL อะไรเนี่ยครับผมไม่ค่อยคล่องนะฮะ ก็คืออันดับแรกนะครับที่เราใช้ก็คือพูดคุยกับ บรรยากาศประเทศไทยเนี่ยสภาพแวดล้อมเป็นยังไงอะไรยังไงโดยที่เน้นไปที่อำเภอ sriracha เฮ้ยเมื่อเช้าฝนตกแต่สายแดดออก บ่ายๆเอ้ยเริ่มหนาวอีกแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศเราวะเกิดขึ้นใน sriracha เด็กเขาจะรู้สึกคุยกับเขาเป็นกันเองครับแล้วเด็กเขาจะกล้าพูดกับเราแต่ถ้าเราพูดเชิงวิชาการมากเกินไป เด็กเขาไม่คุยครับเด็กก็นั่งอย่างเดียวฮะนะครับ หลังจากที่นั้นฮะเราให้เด็กช่วยเด็กกับเราช่วยกันสร้างปัญหาขึ้นมานะช่วยกันเป็นเด็กมีปัญหานิดนึงเราอาจจะเป็นตัวจุดประเด็นจุดประเด็นให้มันเกิดปัญหาว่าเฮ้ยทำไมฝนมันตกเพราะอะไร แดดมันออกเพราะอะไรทั้งๆที่จริงหน้านี้อาจจะไม่ใช่หน้าหนาวแต่ทำไมอากาศมันหนาว นะครับเด็กเขาจะเริ่มสนใจแล้วแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาพูดถึงว่าเอ้ยคุณรู้ไหมภัยธรรมชาติเนี่ยในโลกเรามันมีอะไรบ้าง และในประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้างเด็กก็จะช่วยกันคิดช่วยกันตอบแต่ณวันนี้ของคาบนี้คือเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับเราก็อาจจะพยายามโยงทำวิธีไหนก็ได้ที่โยงให้ไปถึงเรื่องภาวะโลกร้อนให้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็คาบลงมือทำคือเด็กค้นคว้าแต่ในที่นี้นี่คือคาบสองเด็กได้ค้นคว้ามาแล้วตั้งแต่คาบแรกเพราะคาบแรกที่ผมบอกว่าเด็กเนี่ย เราตั้งแต่คาบแรกที่เจอกันเนี่ยผมแบ่งเด็กเป็นหกกลุ่มเพราะฉะนั้นเด็กมีเวลาหนึ่งสัปดาห์และเด็กกลุ่มแรกจะต้อง present ในสัปดาห์ที่สองนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปของเด็กป หกทับแปดนะครับซึ่งเขาเป็นโดนเป็นกลุ่มแรกที่จะต้อง present เรื่องภาวะโลกร้อนแล้วผมไม่ได้ยุ่งอะไรเลย เข้ามาปุ๊บนี่ถึงเป็นสิ่งที่บอกว่า PBL ทำให้ครูสบายไม่ต้องสอนนั่งเฉยๆแล้วได้ตังค์ นะครับเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับหนึ่งคาบเต็มๆที่เด็กเขาจัดการกันเองทั้งหมดซึ่งเขาสอนผมด้วยในตอนท้ายเดี๋ยวเขามีสอนเขาสอนครูด้วยนะครับว่าให้คิดต่างอย่าคิดแต่ในกรอบนะครับทำไมเขาสอนผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
บริเวณเขตร้อนใกล้เส้นศูนย์สูตรและชายทะเล จะมีไอน้ำอยู่มากส่วนบริเวณเขตหนาวแถบขั้วโลกนะคะจะมีอุณหภูมิต่ำจึงจะทำให้มีไอน้ำอยู่เพียงเล็กน้อยค่ะ
นี่คือขั้นตอนที่เด็กเขา present นะครับเดี๋ยวผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเวลามันมีจำกัดนะครับ
สองนะคะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะหาข้อมูลมาทำเป็น PowerPoint
ซึ่งก๊าซนี้นะคะจะเพิ่มขึ้นมาจากการเผาไหม้ในรูปแบบต่างๆนะคะ
แล้วก็นำเสนอให้เพื่อนฟัง
เช่นการเผาป่าค่ะสามนะคะก๊าซมีเทน เกิดขึ้นจากการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตนะคะ แม้ว่าก๊าซมีเทนจะมีเพียงแค่ หนึ่งถึงเจ็ด พี พี เอ็ม นะคะ
ผมขอจบแค่นี้นะครับอันนี้คือในส่วนของเด็ก present นะครับหลังจากนั้นก็คือในส่วนที่สองอันนี้นะครับเป็นส่วนที่ผมไม่ได้พูดแต่เด็กเขามาปรึกษากับผมว่ามาสเตอร์นอกจากที่ว่าหนูจะต้องทำ PowerPoint แล้วเนี่ยหนูขออย่างอื่นด้วยได้ไหมนะครับนี่คือสิ่งที่สิ่งที่เด็กเขาคิดเองแล้วก็ขอนะครับคือการหาคลิปวิดีโอมาเปิด
ภาวะโลกร้อน หรือไม่มีใครชอบของร้อน หนูอาจสงสัยว่าทำไมไอศครีมถึงละลายเร็วนะนั่นคือซูซี่ปลาวาฬคนนี้ไม่ใช่ชาวต่างชาติ แต่เป็นปลาวาฬโลกร้อนต่างหากใช่ มารู้จักแสงอาทิตย์เขามาไกลจากดวงอาทิตย์เพื่อมาเยี่ยมโลก
สวัสดีโลกแกไปมาฉายแสงให้แกสว่างขึ้นน่ะลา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 
ครับหลังจากคลิปนะครับอันสุดท้ายที่เขาไม่ได้บอกผมล่วงหน้าแล้วก็ทำให้ผมเออเด็กป หก ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอขนาดผมผมยังไม่เคยคิดเลยว่าเด็กป หก จะทำได้ขนาดนี้นะครับ
เป็นกระแสน้ำอุ่น
เขาตั้งคำถามเพื่อน
ไหลเลียบชายฝั่ง
มีการแจกขนมให้เพื่อน
ทะเลของประเทศอะไรคะ
แล้วเพื่อนแย่งกันตอบ
อยู่กี่ปีคะ สองปี สามปีค่ะ